สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ พี่น้องเออพอดีบอสนะครับ มีคำสั่งออกมาว่า พี่หนุ่มไปดูบ้านให้หน่อย <coughs> ไปบอกพี่ช่างทำประตู อ่ารั้วให้เสร็จซะ แล้วก็ติดป้าย อ่า ออกประกาศไว้ให้เสร็จซะ มันจังบ่ได้ยากบ่ได้ อันนั้นอันนี้คือ คืออย่างนี้ ขอชี้แจงนะครับ เพราะว่าบอสบอกว่าจริงๆอ่ะมัน ชี้ใส่คำว่าหวงห้ามเลย หรืออหย่างมันกับบ่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่า นะครับ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล มันบนพื้นที่สาธารณะพี่น้องครับ เพราะว่า พื้นที่ส่วนตัว แต่มีขอละเว้นอยู่ก็คือสมมุติ ถ้าวันใดที่บอสจัดงานหรือมีงานเลี้ยงสังสรรค์นู่นนั่น การถ่ายคลิปมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าบอสบ่ได้อยู่หรือบ่ได้สังสรรค์หรือบ่ได้แบบเปิดให้ถ่ายหรือยังนี่ อันนี้ก็ต้องขอสงวนไว้นิดนึงนะครับเพราะดีบอสให้ ให้ชี้แจงมาแบบนี้เนาะก็นะครับ ก็เลยมาสั่งให้พี่สร้าง ทำรั้วคือเฮ็ดประตูปิด มองเขาออกอ่ะปิดปิดนะพี่สร้างมีลงเบิง <coughs> นะครับ อืม นี่ ก็จะปิดแล้วก็จะมี นะครับ ป้ายบอกชัดเจน เข้าออก ทุกครั้งนะครับ นี่ นี่สิมีป้ายบอกแบบนี้ แล้ว <coughs> นะครับขออนุญาตจับกล้องนิดนึงครับ ที่นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เราขอสงวนนะครับ เพราะว่า มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ที่ไม่ใช่เออใครนึกจะมาถ่ายแล้วก็มา นึกสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไอ้เหี้ยมันบ่ได้นะครับ พี่น้องเนาะต้องให้เกียรติเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้านด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะเฮ็ดหัวปิด <coughs> ติดป้ายพร้อมนะครับ แบบนี้เลย นะครับ แบบนี้เลยเนาะอันนี้ต้องขอสงวน ให้เป็นแบบนี้ บ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้นะครับ มันมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจริง ๆ ส่วนตัวจริงๆนะครับ <coughs> บ่ได้หวงคักปานนั้นดอกเพียงแต่ว่ากับเขาต้องดูด้วยเหตุด้วยผลนะครับ พี่น้องเนาะอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ขอชี้แจงประมาณอย่างสี่เด้อ เนาะ <coughs> บางคนน่ะเพิ่นไทยบางที ทุกซอกทุกมุมทุกเหลือบจังซี่มัน มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ขออนุญาต ให้เป็นวิทยาทานก็คือขอเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้อง ถือว่าขอความร่วมมือ แล้วก็ประกาศให้รู้ได้ทราบพร้อมกันผ่านคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะพอดีบอสบินไปกรุงเทพผมเพิ่งสั่งให้พี่สร้างเฮ็ดอันนี้เข้าตาแล้ว ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับ บอกต่อบอกเราก็ซิบต่อๆกันไปนะครับ ขอฝากประมาณนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ เอาตามนี้เข้าใจกันเนาะครับเนาะ นะครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม